สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับเจอหน้าผมกันอีกแล้วนะแน่นอนครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้าอีกเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวของครับผมก่อนที่เราจะรีวิวนะครับผมขอขอบคุณทุกคนครับที่สมัครสมาชิกช่องของเรามาด้วยนะครับผม
ก็ขอขอบคุณนะครับคุณยาชิโนกินะครับแล้วก็นายการเดียนนะครับขอบคุณที่สมัครสมาชิกกันเข้ามานะครับแล้วก็ขอขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนการรีวิวและการทำคลิปด้วยนะครับ
โอเคผมสิ่งที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับนั่นก็คือสิ่งนี้นี่เองนะครับ Redmi Airdots 2 นะครับตัวนี้เป็นหูฟังแบบบลูทูธนะครับบลูทูธ 5.0 เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกันนะครับว่าคุณภาพเป็นยังไงนะ แต่ราคานี่บอกได้เลยว่าโดนใจมากๆนะครับอันนี้ผมซื้อมาในราคาประมาณ400กว่าบาทอ่ะ430 440 ประมาณนี้นะครับถือว่าราคาแบบถูกแล้วก็โดนใจมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่าในกล่องทางร้านเขาแถมอะไรมาให้เราบ้างนะครับ มีเป็นตัวเคสนะครับใช้ใส่ตัวกล่องหูฟัง แล้วก็เป็นตัวสายชาร์จนะครับอันนี้เป็น USB ธรรมดานะไม่ใช่ Type C นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับอันนี้ผมซื้อมาเองนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับร้านค้าใดๆหรือว่ามีสปอนเซอร์นะอันนี้ผมใช้ทุนของผมซื้อมานะแล้วก็เอามารีวิวนะครับผมสำหรับข้างหน้ากล่องนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะมีเขียนว่า Redmi นะครับ มีรูปของตัวหูฟังแล้วก็โลโก้ Xiaomi อยู่ตรงนี้ส่วนข้างหลังนะครับก็จะเป็นสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวหูฟังตัวนี้ซึ่งมันเป็นภาษาจีนนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยดีกว่านะครับ ข้างในกล่องก็จะมีเป็นตัวหูฟังนะครับที่อยู่ในกล่องอ่ะ ซึ่งเจ้าตัวกล่องตัวนี้มันสามารถชาร์จไฟได้นะครับ เราเก็บไว้ก่อนนะ อย่างที่2เลยที่เขาแถมมานะครับก็เป็นตัวจุกยางนะครับไว้เปลี่ยนขนาดของตัวไซส์จุกยางที่เวลาเราใส่นะครับ ส่วนอันสุดท้ายเลยก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน ซึ่งเป็นภาษาจีนทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะครับว่าเจ้าตัว Redmi Airdots 2 นะครับ มันจะเป็นอย่างไรไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะครับเนี่ยมันจะมีเขียนตรงนี้ว่า Redmi นะครับ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นภาษาจีนอีกแล้ว ตัวหูฟังจะอยู่ข้างในอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูก่อนแล้วกันเนาะตัวหูฟังจะเป็นอย่างนี้นะครับมีพลาสติกลอกออกมา ตรงนี้นะครับจะเป็นที่ที่ไว้สำหรับแบบกดได้กดเพื่อใช้ฟังก์ชันต่างๆนะ แล้วก็ลอกออกนะครับตัวหูฟังก็เล็กกระทัดรัดนะครับประมาณนี้ วัสดุนะครับถือว่าแบบ เป็นพลาสติกนะครับแต่มันไม่ได้รู้สึกแบบกองแกงอะไรนะถือว่าเป็นพลาสติกที่เกรดดีอยู่นะครับ ตัวปุ่มต่างๆก็ถือว่าแบบกดโอเคเลยนะ มันน้ำหนักรู้สึกพอดีนะครับ ตัวกล่องตรงนี้นะครับเป็นแม่เหล็กนะมันจะดูดเข้าไปอย่างเงี้ย เวลาชาร์จไฟนะครับก็ชาร์จตรงนี้มันจะมีรูอยู่นะครับ
สำหรับตัวหูฟังตัวนี้นะครับมันไม่มีฟังก์ชันแบบเพิ่มลดเสียงนะเวลาเราจะเพิ่มลดเสียงนะครับเราจะต้องมาเพิ่มตรงโทรศัพท์ของเรานะครับ แต่ตัวนี้มันจะมีตัวกดเล่นกับกดหยุดนะกดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงสักหน่อยนะเอาให้สุดเลย สมมตินะครับว่าเราอยากจะหยุดเพลงนะครับเราก็กด ฝั่งไหนก็ได้นะสักปุ่มหนึ่งนะครับ พอกดปุ๊บเพลงก็จะเล่น พอกดหยุดปุ๊บ เพลงก็จะหยุดนะครับไม่เกิน1วิอ่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรากด2ครั้งอ่ะ มันจะเป็นการเรียก Siri นะครับ นี่ สมมติว่าเวลามีคนโทรมานะครับเราก็กด1ครั้งเหมือนกันนะครับเพื่อรับสายแล้ววางสายเนาะ เป็นประมาณนี้นะครับผมรู้สึกว่าคุ้มเลยนะสำหรับเสียงนะครับของเจ้าตัวเนี้ย ในราคาประมาณไม่ถึง500 บาทถือว่าโอเคเลยนะครับ เสียงแบบดีเลย แต่เบสอะเบสไม่หนักเท่าไหร่นะครับตัวนี้มีเบสนะแต่มันก็เป็นเบสแบบกลางๆนะครับมันไม่ได้ตุ๊บตับอะไรเหมือนกับตัวหูฟัง iPhone ที่ผมใช้อะตัวนั้นเบสมันจะหนักกว่านะครับก็อย่างที่ว่านะครับตัวนี้ราคามันไม่แพงด้วยเนาะถ้าเกิดเทียบกับราคาถือว่าทำได้สุดยอดแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวหูฟังตัวนี้นะครับเป็นตัว Redmi Airdots 2 นะ อันนี้ผมเล่นไม่ค่อยถนัดนะครับผมดูผ่านทางจอของกล้องอะ แล้วรู้สึกแบบมันงงๆเล็กน้อยอะ แต่ดูจากเสียงนะครับ ไม่ดีเลย์นะอันนี้ผมเปิดสุดนะครับเพื่อ จะให้ได้ยินเสียงด้วย ถือว่าโอเคนะครับสำหรับการเล่นเกมก็ใช้ได้เลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นเกมก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดเล่นอย่างนี้รับรองทีมเราแพ้แน่นอน
กลับมากันแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อกี้นะครับผมไปทดสอบมาประมาณเกือบ2ชั่วโมงนะ คือตอนนี้นะครับแบตของตัว หูฟังนะครับ มันลดไปแค่นิดหน่อยเองนะนี่นะครับแบตของตัวหูฟังนี่ลดไปประมาณขีดหนึ่งนะครับอันนี้ผมเทสมาประมาณเกือบ2ชั่วโมงอะประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับเกือบ2ชั่วโมงคือแบตเตอรี่มันจะอยู่ได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับต่อการชาร์จ1ครั้งนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าแบตเราหมดนะครับเราสามารถเปิดกล่องอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอาหูฟังนะครับ ลงไปไว้ในกล่องได้เลยอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการชาร์จนะครับก็ถ้าเกิดชาร์จโดยที่มีกล่องอย่างนี้นะครับทำให้หูฟังใช้งานได้นานถึง12ชั่วโมงนะประมาณนี้นะครับตอนแรกผมใส่ผิดด้วยนะมันต้องใส่อย่างเงี้ย อย่างนี้นะครับแล้วเอาเข้าตรงหูอย่างนี้ นั่นจะล็อกอยู่อย่างนี้พอดีนะครับ ตอนแรกอะผมใส่อย่างเงี้ย <laughs> หันลง ใส่แบบผิดๆนะครับ ตอนแรกใส่อย่างเงี้ยก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่ถนัดนะ อ่ะใส่แบบถูกต้องนะครับ แล้วมันจะล็อกอยู่อย่างนี้เลยนะ
โอเคผมมาสรุปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัว Redmi Airdots 2 นะครับเป็นหูฟังแบบไร้สายนะครับเชื่อมต่อแบบ Bluetooth 5.0 นะครับตัวนี้ผมบอกได้เลยว่า delay มันน้อยนะหลังจากที่ผมไป test เกมมานะครับคือเวลาเรากดยิงหรือว่าเราเดินอะไรเงี้ยคือเสียงที่ออกมานะครับมันออกมาแทบจะพร้อมกับตอนที่เรากดยิงหรือว่าเดินเลยนะถือว่าหูฟังตัวนี้ delay ออกมาได้น้อยนะแต่มันจะมีแบบเหลื่อมๆเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันเป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายเนาะอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับผมสำหรับการดูหนังฟังเพลงนะครับผมรู้สึกว่าตัวนี้ทำออกมาได้โอเคเลยนะเนื่องด้วย delay ของมันน้อยนะครับแล้วก็ย่านเสียงอะเสียงกลางและเสียงสูงอะทำออกมาได้ดีเลยนะในราคาประมาณนี้นะครับส่วนเบสนี่ตัวนี้บอกตรงๆนะครับเบสไม่หนักเท่าไหร่นะครับเบสมันจะอยู่ในระดับแบบกลางๆนะครับไม่เยอะคือมันมีเบสนะแต่มันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวนี้นะโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้มันมีความคุ้มค่าคุ้มราคานะเนื่องด้วยราคาของมันประมาณแค่400กว่าบาทเท่านั้นนะไม่ถึง500นะครับคุณภาพที่ได้รับมานะครับผมรู้สึกว่าโอเคนะในราคาประมาณเท่านี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่ได้ซีเรียสแบบเล่นเกมอะไรขนาดนั้นนะครับถือว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะคือการดูหนังฟังเพลงอ่ะถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ
โอเคผมถ้าเกิดใครนะครับที่สนใจเจ้าตัว Redmi Airdots 2 นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก็สำหรับลิงก์ที่ผมให้นะครับก็เป็นร้านที่ผมซื้อมานั่นแหละ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้รับสปอนเซอร์มาจากร้านค้าใดๆนะครับไอ้เจ้าตัวหูฟังตัวนี้ผมก็ซื้อเองด้วยเงินของผมนะแล้วก็เอามารีวิวนะครับ ก็ที่ผมให้ลิงก์ร้านนี้เพราะว่าซื้อมาแล้วได้รับของจริงๆนะครับคือบางครั้งนะครับที่เราไปซื้อกับร้านค้าที่มันไม่โอเคกลัวจะโดนหลอกนะครับเวลาซื้อนะครับก็ดูร้านค้าดีๆนะครับที่มีรีวิวเยอะๆเนาะจะได้ไม่โดนหลอกนะครับผม
โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรต่อแล้วนะครับถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยกันนะครับผมก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบายจ้า